ลุง
โอ้เสียง
สา
เสียงกังวานอ๋อมีการแย่งกัน โอ้มีการแย่งชิงนะ
ปัจฉิมายะ
จนแบบโอ้มี
ทิสายะ
ไอ้
วิรูปักโข
คุณคุณคุณควรนิ่งนะไอ้
นาคะ
คุณคุณคุณควรนิ่งนะ
ปริวายโย
โอ
อนุโมทัน้ตุ
คุณไม่แน่คุณไม่เหมาะ
ขออัญเชิญ
โอ้ตาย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 คุณ
เทพเจ้า เหล่าเทวา
คุณเจ้าหาไปถึงไหนนี่คุณมาแย่งอุปกรณ์การตีระฆังเขานี่
อารักษ์ทั้งหลาย ที่ประจำอยู่
โอ้ยคุณ
ทิศปัจฉิม
คุณไม่ควรแดกเหล้านี่ครับการดื่มสุรามาวัดมันทำให้การ
คือทิศตะวันตก มีท้าววิรูปักษ์
ไหว้พระลดน้อยลง
เป็นประธาน มีนาคเป็นบริวาร
เอา นั่นเขาเขาจ้องที่จะเอาไม้ไป
ขอจงมาอนุโมทนาทาน
คล้องตีตลอดเลย
ทอดถวาย ผ้ามหากฐิน
เออ ไอ้ตายสิคุณ
ร่วมกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
นั่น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  คุณคุณ
ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเท
คุณ คุณพร้อมที่จะเอาค้องไปตีอีกทุกครั้งเลย
ิด สาธุ สาธุ สา อุตรายะ ทิสายะ อายันตุโคโต
โอ้คนโอ้ยคุณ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 
สัพเพเทวา อุเวโด
คุณจะไปแย่งเขาทำไมนี่คุณ
ยักขเทวา
คุณหามาก คุณโอ้ยคุณ
เทเทวา
คุณคุณ
ข้าพเจ้า
คุณคุณคุณควรพอนะ
ขออัญเชิญ เทพเจ้า เหล่าเทวา อารักษ์ทั้งหลาย
โอ้ยคุณ
ที่ประจำอยู่ ทิศอุดร
โอ้ไปซะแล้วคนเมาไปแล้วไอ้ตายสิ
มีท้าวสุเรน เป็นประธาน มียักษ์เป็นบริวาร้
โอ ยตายสิคุณเหี้ยอะไรทำงานเสียหมดเลย
ขอจงมาอนุโมทนาทาน ทอดผ้าถวาย้
โอ คนเมาทำอะไรทุกอย่างนะอ่า
มหากฐิน ร่วมกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
มันอ่าไม่ไหวนะมันจะไป
ทุกตนทุกองค์ก็กาเทิน
อ่าของจริงมาแล้วครับ
สาธุ
อ่า อ้าว
สาธุ สาธุ อาบัดนี้จะได้นำกล่าวถวายให้
รู้สึกเขาจะเดินมาอีกครั้งนะ
เพิ่นอนุโมทนาแล้วจะได้ลง
ผมต้องพักช่วงไปเช็คนิดนึงนะ
กล่าวถวายพร้อมกันนั่งลง